สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้มาฮอดแล้ว
ว่าเมื่อนี้ คือปกตินัดกันแล้วเพิ่นมาเพิ่นสิไปทู่ปะพะนะ
ไปตู้ปลาครับมึง จะไปตู้ปลา
เออ
เอารถมาเลยแบบ
ก็เลยมาหนีเลย
ตามมา
โอ้โหนี่แสดงว่า FC สาวน้อยตัวจริงนี่นี่
แต่ตัวจริงอะเนาะ
ไอ้นี่กับแมน FC สาวน้อยตัวจริงนี่นี่ปกติ
ขี่รถ
ว่าสิไปสู้
ขี่รถมาจากเมืองจีนเลยเนี่ยนี่
ว่าสิไปทู่ปะเตมีฝนตกก็เลยมาหนีเลย
มานี่ครับมา
โอ้โห
มาเลย
ร้านอาหาร
สาย
นี่
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยผู้ใดพุ่นของแท้พุ่นโอ้ยเพิ่นเดินมาไกลก็มูวะ
ใส่เสื้อ FC
อันนี้มาแต่ระยอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวส่งให้กำนันแก่ด้วยเดี๋ยว
อันนี้ก็สิไปทุบปะ
นี่วันไหวอยู่รอเฟซครับเฟซบุ๊ก ชื่อเฟซบุ๊ก
เฉียวฟงเหนือครับ
เฉียวฟงเหนือ อันนี้ชื่อเฟซบุ๊ก
อาหารอีสานลำเพลินปกติว่าจะไปทู่ปะวันนี้
ชื่อเฟซบุ๊ก
ตะลิงปิงครับ
นี่แหละพี่น้องเห็นวันไหวอยู่นั่นแหละนี่แหละตัวแท้เพื่อนน่ะ
ถามไปดินัดกันจะไปวันนี้
โอ้ย ถามค่อยดีครับ
กับ30
ในหมู่บ้านน่ะ
เหมือนหมู่บ้าน
หลายคนเป็นร้อยอะ
โอ้ยกำนันแกะเสียดายมากครับ
เอาแต่ยังว่ายังบ่ฮู้ว่าเขายกเลิก
ปลาตั้งแต่แรก
เขายกเลิกไปอย่าง
ครับ
คือมันร้องเรียนเมื่อคืนรถแห่เล่นใช่ไหม
รถแห่มาขึ้นผมอยู่ห้องซีเสียงดังตุ๊บ
เสียงมาดังเสียง
แม่นครับพ่อมาหอดสาวหน่อยพ่อมาหอดหมอลำเอแล้วเนี่ยจ้อย
เพราะว่าอันรถแห่เสียงมันใกล้นะเสียงมันสีดังออกใกล้
จนได้เราเจอกัน
เขาจะปล่อย
ต้องมาแล้วมาปั่นนี่แล้ว
มาปั่นนี่แล้วเนาะเสียงได้เนาะ
ตั้งใจแล้วเนาะ
มาว่าสมมติ
มาว่าสวนผมมันโทรบอกเราว่าเขายกเลิกกันแล้วว่าสั่น
อันนี้ตั้งทามาทูปฏิมีเจ้าน้องหอกระตื้นจะเพิ่งก็ยกเลิกจะเว้นเว้นพุ่น
ว่าผมจะตื่นรีไอว่า3 มื้อเช้าก็ไม่ได้เบิ่งไม่ได้เล่น
เรามาจากชลบุรีเหรอ
มาจากคนก็30อีหยังก็
เรานัด
หลายหลายหลาย
อยู่ทูปะ30กว่าคนน่ะ
ไอ้โยครับหลายหลาย
พี่ไฟอยู่ตรง
ไฟอยู่
คนมือกล้องอยู่ตรงนั้นน้องอยู่นี่มา
ครับที่ว่าหักกันแท้มันก็ต้องมาหากันที่ตัวเนาะ
ผมถ่าย
ธรรมดาเมียบ้านละดิเห็นบอกไปพ่อ
ผมถ่ายเป็นอาทิตย์ผมเตรียมตัวคือว่าสิมาเป็นอาทิตย์แล้วมาฮอดปุ๊บ อาทิตย์หนึง
เสียใจเลย
แล้วก็ไปเบิ่งโพดยกเลิกเอ้า
ถ่ายอยู่9 กิโลกับถ่าย
ก็เลยว่า เอ้าชวนเรามา เราอยู่เตาปูนมาบ่มาแล้ววะก็เลยมา คือว่า อยู่ใส่กับมาวะ
ลุงแฮเปิดเสียงดังพูด
ดีใจพอมาลงรถมาปั๊บไม่เห็นวัดโจรถ
เอ้า
โอ้ยผูกเลยเนาะ
เป็นเลยฟุก
ดีใจอะเนาะ
ถือว่าฟุกเล่นมาเนี่ย
ครับผมมอป้องกันเลย
ปาด
แบบคือว่าแบบตั้งใจว่าสิไปเบิ่งสาวน้อยล่ะ
รอมาเป็นอาทิตย์เลยดิ
เป็นอาทิตย์หนึ่งเอา แล้ว
นี่แหละก็คือความตั้งใจของเจ้าอันบ่ธรรมดาบอสโจเพิ่งไอ้ลงหน้าร้านเขาลิปุ่นเด้
บ่ บ่
แม่น
เออก็คือ
ได้เห็นบ่เฮาไม่ได้ด้วยเห็นบ่ส่งในพี่น้องเขามาเมืองเฮาเถอะเด้
บุญพลาเด้บุญพลาเด้
สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
สาวมด สวัสดีครับ
สมกับเจ้าร้อยอยู่ดอกเป็นอาทิตย์ได้มาพ่อได้มาถ่ายรูปอยู่นี่รถได้คุยกัน
ติดตามเราเหมือนเลยนี่
ครับ
พูดจักเหมือนแล้วครับป๋า
อืม
บอแบบติดตามเลยก็คือว่าเขาถ่าเขามาลงมันบ่ได้ลงง่ายๆไหม
ครับ
แล้วก็มาลงเขาก็
เราเปียอยู่พ่อ
คือว่าสิมาเบิ่งไหม
เอาอย่างนี้เราไปเจอกันนะวนครข้างปั๊มปตท
ไปอยู่ครับไปอยู่ครับไปครับ
วันที่ 9มีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องบอกน้องถือว่าเป็นการปิดฤดูกาลมือสุดท้ายของสาวน้อยแพง
บ่ยกเลิกวะเนาะบ่มีการยกเลิกวะครับ
พี่น้องเข้าไปตุ้มไปโฮมกันอยู่หันโอเควะอ่ะจับมือ
บ่ มีการยกเลิกนะครับ
แล้วไปหาอายุลังหันไม่มีการยกเลิก
ครับขอบคุณครับ
ไปหาอายุลังหันโอเควะ
ครับ
ว่าไปพ่อกันอยู่ร้านอาหารแล้วเพื่อนมือ
โอเคครับโอเคครับ
บอกว่าเมื่อนั้นที่ผมบ่ได้
ซื้อว่าจะไหน ตัว
เต้
ไป
ซื้อว่าไหน
ครับเต้เต้เต้
เขาใส่เสียตัวคนละตัว
ครับ
อันนี้ซื้อว่ายัง
ครับ ซื้อแสบครับ
เสียบเนาะเปิดแบนเมืองไหนอีกจังหวะนี้
เบิ่งได้ครับ
ไปพ่อกันเด้
อืม
ครับผมไปครับ
ออยู่นวนครเราไปหาอยู่หลังหัน
ครับ
พอเอาเสียมาให้เพิ่นนะ
บ่แม่นสิไปให้อยู่พุ่น
โอ้ให้อยู่พุ่นติโอเคเออคันฮอดมือพุ่นไปเอาอยู่พุ่นเออ
เออ แมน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 
เอาก็เลือดเบิ่งนี่เนาะ
โอ
เนี่ยมีแต่สาวน้อยเนาะที่ว่าเบิ่งแล้วก็
้
เอากะหาอีลงไปพุ่นแน่
ผมก็สิไปมื้อนี้
หาอีลงไป
คือว่า สิไปแบบตั้งใจว่าสิไปแบบเต็มที่
โอ้ประทับใจแล้วล่ะมื้อนี้เพราะว่าเมื่อกี้คนขับรถเอาบินมาเปิดบังเต็มแล้วครับ โอ้อาญาอีกแล้ว
ก็เลยว่าให้เราจองโตเลย
จองตัวแล้ว
ครับ
จบแล้วครับ
คือว่าแบบ อาทิตย์นึงเนาะ
แต่กระเซ้า
เพื่อสิได้มาลง
นับมือรอเลยติ
แม่นครับ
อืมป้า
เราเห็นกากบาทกากบาทแล้วโอ้เสียใจมากเลย
เออ กากบาทปุ๊บเอ้า
อืม
เราขี่รถมาจากชลบุรีเพื่อสิมาสาวน้อย
สุดยอด
แต่เป็นคนบ้านเดียวกัน ก็เลยว่าเอ้า
เนี่ยเราโหกันอยู่โหกันอยู่กับไอ้
หนุ่มโจ้ว่าเขายกเลิกอะไรเราว่าเอ้า
ที่แรกว่าสิมาหลายก็เลยมา7
ไป
คนครับเหลือ7 คน
แล้วจัดอยู่ไสบ่ได้ไปเลยแล้วว่า
โอ้อันนี้มาเจ็ดมากันเจ็ดคนบ่ครับนี่
ครับที่แรกว่าสิว่าเกือบ 20 30
แม่นครับ
อื
คนละวัดตุปาน่ะ
ม
เกือบครึ่งหมู่บ้านแล้ว
เกือบครึ่งบ้าน
ในซอยน่ะเขาจมเขาด่ากันเหมือนว่า
เขาจมเขาดาจะมา
โอ้คนที่ตั้งใจเมืองเนาะ
แม่นครับ
เข้าใจนะแบบว่าคนที่ตั้งใจนะคือเฮาหักอย่างหนึ่งเนี่ยเ
คือว่า
อืม
ฮาหมักวงหนึ่งเฮาหักของหนึ่งนี่แต่ว่า
ท้องมือไหม ท้องไว้7 มือเลยไหม
บ่แม่นมันผ่าแล้ว
ตั้งใจ
แล้วมันมาถึงมือแล้วมันบ่ได้เบิ่งไหมประมาณนี้ไหม
อีหลีตื่นขึ้นมา4 โมงเอาตรงคือเราตื่นขึ้นมาประมาณบ่ายโมง
แม่นครับ
สายจากกำนันแก่สายจากวิยุทธ์4 โมงเช้า
เอ้า
แต่ว่าเขาบ่รู้เรื่องเลยตื่นมาบ่ายโมงโอ้โหจะเล่นได้หรือไม่เดี๋ยวชะลอไว้ก่อนอยู่ในกลุ่มนะ
อ๋อ
เจ้ารอไว้ก่อนนะอย่ารีบศิลปินทุกคนให้แบบ
เป็นหยัง
standby ไว้ก่อนเผื่อจะเล่นไม่เอางงหมดเขาโทรกลับหาว่ามันเป็น
บ่ เขาเจ้ามาให้
รออีก1 ชั่วโมงพอหลังจากที่ประชุมกันแล้วบอกว่าให้ประชุมภายในแต่ว่ามัน ร้องเรียนเรียนไม่ได้ก็
โอ้ย้อนรถแห่เมื่อคืนเพราะว่ารถแห่มันเสียงดัง แต่ก็เข้าใจเขาละ
เขาเจ้าก็ทำมาหากินคือกันนะแต่ว่ามัน
แต่คือว่าเขาควบซิง ควบ
บ่ว่ากันพี่น้องบ่ว่ากันบ่ว่ากัน
เขาควบ
รถแห่มันก็ทำมาหากิน
เสียงรถแห่น่ะมันไกลอีหลี
ถือว่าเฮา
ปล่อยไกลอีหลีรถแห่น่ะปล่อยเสียงไกล
บ่เป็นหยังดอกมื้อนี้เฮาก็เข้าผับแล้วก็อยู่ในผับคือถึงบรรยากาศที่แตกต่างกันแต่ว่าความม่วนซื่นนี่มี
ข่อยบ่มักอย่างไรดอกข่อยมักหัวใจเจ้านี่ไหม
มาจากลำลูกกาได้นี่
หมู่เจ้าสุดยอดอีหลีเด้
ครับ
มาจากลำลูกกาได้นี่ เพราะว่าเอ้าตุ๊ปาเล่นบ่ได้ก็มาตัววะ
จะกินก่อน
ครับเอาสิล่ะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพงกะสิละฮักแพงกันครับ
ฮัก
เล่นบ่ได้ก็มาให้กำลังใจกันอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งคือเก่า
เพราะว่าแต่ก่อนนี่บ่เคยเบิ่งหมอลำบ่เทื่อแล้วก็เบิ่ง รอบหนึ่งเบิ่งพ่อแหลมเราเข้ามาสาวน้อย บัดนี้ผมก็เลยติดตามนกโจมาตอนนั้นเลย
ครับ
แล้วก็เลยมักเอ้า มักความเป็นสาวน้อยล่ะ
ครับ
สุดยอด
ครับ
เพราะว่า
ฮักแพงกันไป จนโดนเนาะ
โอ้
สุดยอดเลย
วงอื่น
สิประทับใจ
บ่แม่นว่าวงอื่นเล่นบ่ดีเด้ แต่ผมน่ะบ่
ผมฮักวงนี้
ผมบ่ไปเบิ่งวงอื่น
เออ เอาก็คือเมียเจ้าอีกงามปานใดก็ซ่าง ข่อยบ่ฮักคือเมียข่อยดอก เออ คือข่อยนี่แหม คือข่อยนี่แหม
มันก็มีแรง
เงินบาทอื่นบ่คือเงินบาทเฮา แม่น สวยแฟนเขาบ่เท่าสวยแฟนอ้าย
มันมีแรงจูงใจของมันไงว่าเฮาคือมักวงนี้เอ้า
แม่น เอามาจากไหนอะ แรงบันดาลใจแรงจูงใจอันดับแรกคือ
ได้รู้จักสาว ได้รู้จักสาวน้อย
แสดงข่อยเฮ็ด หรือวงสาวน้อยแพงเฮ็ดให้เจ้าศรัทธาหม่องใดอะ
แต่แรกน่ะ ตั้งแต่เด็กน้อยน่ะ ผมบ่ฮู้จักเลยหมอลำ บัดนี้ ฮู้จักปฐมระเบียบ ก็บ่เคยติดตาม บัดนี้มาเบิ่งอันพ่อแหลมเราเข้ามาปุ๊บ ก็ติดตาม ที่ว่าเจ้าพาเราไปนั่นไปนี่ เออ ก็ติดตามปุ๊บ แล้วก็เบิ่งการบริหาร แล้วก็มันดี
โอ้
คือว่า
ศรัทธาในตัวหนุ่มโจซะเถอะ
ตัวหนุ่มโจก็คือควบเป็นสาวน้อยแม่
ครับ
นี่
ก็นั่นแหละ นั่นแหละ
ผู้บริหารสาวน้อย ผู้กลุ่ม กลุ่มชี้ทิศทางของวงว่าจะปรับปรุงจะไปทางไหนเนี่ย
เราก็บ่ได้ว่า
กลุ่มบังเหียน
วงเราดีเด้ เราบ่เคยว่าวงเราดี แต่คนมาเบิ่งเราเอง เออ เราบ่เคยบอกว่า เอ้า ต้องมาเบิ่งเรา แต่คนน่ะมาเบิ่งเรา บัดนี้ นั่นแหละ เขาบ่เคย เราบ่เคยจูงใจว่า เอ้า ต้องมาเบิ่งเรา
เนี่ย เออ หรืออวยเจ้าของสิบ่
เออ บ่ต้องอวยเจ้าของ แต่เขามาเบิ่งเรา เอ้า ผมก็เลย โอ้ เราก็มีความดีของเรากัน
ก็เลยปลื้ม ก็เลยศรัทธา
ก็เลยติดตามเลย ตั้งแต่ตอนนั้นเลย ก็เลยติดตามมาตั้งแต่แบบ ก็มีลูก โอ้ เห็นว่าเตย เดี๋ยวสิว่าบ่เตือน
สุดยอด สุดยอด เอา โอเค พี่น้อง
นี่ครับ ไป
โอ้
ตู้ปลานี่
ตู้ปลารอบแรก รอบแรกกันเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องมาให้กำลังใจกันด้วยกับบัตรออนไลน์ครับ วันที่ 5 วันที่ 8 วันที่ 9
5 8 9 บัตร 100 บาท
100 บาทครับ
พี่น้องถามกันเข้ามาหลังไมค์
เอ้า
ขายบัตรเถาะไปแล้วมันเหงาบ่นะ
ครับ
เขา กทม. ขอ
ก็เลยเอาถืกๆ ไปเลย
แม่นครับ 100 เดียว
สามมื้อ 100 ไหม
สามมื้อ 100
<laughs> ถืกที่สุดตั้งแต่
บัดนี้ไปพ่วงใส่มื้อปิดฤดูกาลอีก
ปิ
ดมื้อปิดฤดูกาลปกติคือ 129 อยู่แล้ว ปกติเราขายบัตร 129 บัดนี้ลดไปเลย 200 บาท 2 วันกับวันปิดฤดูกาลเหมาครับพี่น้อง ทักมา
เป็นสี่ไลฟ์สุดท้ายของฤดูกาลนี้
นี่แล้วผู้ใดเป็นแฟนเพลงสาวน้อยเพชรแพงแท้ ผู้ใดเป็น FC สาวน้อยเพชรแพงตัวจริง เป็นมื้อสุดท้ายที่เราต้องมาบันทึกความทรงจำ เก็บภาพความทรงจำที่ดีๆ ในวันปิดฤดูกาล ถ้าผู้ใดเป็น FC สาวน้อยตัวจริงต้องรายงานตัวครับ ต้องเสนอตัวตน แสดงตัวตนคนออกว่าฉันคือสาวน้อยแพง แล้วก็สนับสนุนด้วยกัน
ครับ
ของมันต้องมีไหม
ครับ
นี่คือ FC สาวน้อย
อวดกันเลยว่าสี่ไลฟ์สุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลข่อยนี่เราไว้อยู่ในนั้นน่ะ
สี่ไลฟ์คือหนึ่งไลฟ์สุดท้ายคือมื้อปิดฤดูกาลแม่ หรือเหมาเนี่ย 200 บาทเนี่ย
200 บาทแล้ว ประหยัดไป 29 บาท
แล้วหลายๆ คน โอ้ย บ่ค่อยได้ซื้อ ซื้อไลฟ์เว้นไลฟ์หรือซื้อตั้งแต่ไลฟ์อันนั้นอันนี้แล้ว แต่บ่ได้ซื้ออีก และอันนี้ไลฟ์สุดท้ายนะครับ
ไลฟ์นี้
ไลฟ์ของฤดูกาลนี้ เวทีนี้ท่านจะบ่ได้เห็นอีกแล้ว ฉากแบบนี้ก็สิได้เห็นอีกแล้ว การแสดงแบบนี้ก็สิบ่ได้เห็นอีกแล้ว
ฤดูกาลปี 2565
แม่นครับ
จบคือวันที่ 16
แล้วหมู่เจ้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มสวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริง เข้าไปรายงานตัวในหั้นบัดนี้
ครับ
แล้วก็ไปเก็บภาพความทรงจำ
ครับ
นะครับ ทักมา
เสียใจ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ หรือทักมาเฟซหนุ่มโจโดยตรงครับ มีเวลาก็สิดึงเข้ากลุ่มตอนนี้เลยครับ
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ 200 บาทเท่านั้น
ครับ
บัตรเหมาสองงาน 5 8 9 แล้วก็ 19
ครับ
โอ้ย 16 16
ครับ
ครับ โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ